มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็คือชิลมาก ก็คือชิลมากไปลูกไป เดินไปคลอดอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ พร้อมกับลูกชายคนโต ลูกสาวในท้อง แล้วก็ ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิมที่ไหนเวลาเดิมมันตีสาม
ไม่ใช่เวลาใหม่ เวลาใหม่เวลาเดิมก็คือตี
<laughs> ชิวๆอ่ะบอกแม่สิให้กำลังใจยังไงครับ บอกแม่สิให้กำลังใจยังไง
A few moments later.
ห้าเซนแล้วนะคะ
เริ่มดริปเร่งคลอดแล้วนะครับ
ยังไม่รู้สึกเลยค่ะว่ามาคลอด
เวอร์มากจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ก็มี
จริงๆ
contraction อันเบา แล้วแต่ก็ไม่เจ็บเนาะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเบลล่าเตรียมพร้อมนะลูก
เปล่าแต่ว่ากระจกกับที่ปัดขนตาคือพร้อมมาก แล้วก็ลิปออยล์
จัดไป
อุปกรณ์การคลอดของแม่
อ่ะขออีกที
อุปกรณ์การคลอดของแม่ก็คือที่ปัดขนตา ลิปออยล์ลากา แล้วก็กระจกนะคะ แล้วก็ยาดมอีกอันนึงนะคะยังยังไม่ถึงต้องดมยา
อืม จัดไป
แต่ว่าเตรียมพัดลมมาแล้ว
นี่อันนี้เริ่มมีท้องแข็งแล้วนะยังดูชิลอยู่
บรรยากาศการรอคลอดของแม่นะคะ ก็จะมีลูกชาย สามี แล้วก็น้องๆธัชพลคลินิกมาช่วยกันเป่าลูกโป่งด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น
อ่าลงลงลง
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลูกไม่วุ่นวาย โอ้มาเลยค่ะ
เจาะถุงน้ำแล้วนะครับกำลังเจาะกันอยู่
เจาะเบามาก
รู้สึกว่า
ยอด มามาฉี่นิดนึง
ขออารมณ์ซิเจ็บไหมตอนนี้ความรู้สึก ไม่เจ็บ
ขอฉี่
ขอฉี่โอเคจัดไปฮะจะให้ถ่ายคลิปตอนฉี่ด้วยไหม
ก็นี่ก็ฉี่อยู่เลยเตรียมจะ
ตอนนี้เจ็ดเซนนะฮะความรู้สึกไงฮะ ไม่ชิลแล้ว
โอ้
<laughs> หน้ามืดแล้ว <laughs> เจ็บแล้วเจ็บแล้วอดทนนะครับใกล้ละใกล้ เจ็บไหม เจ็บมากนะเต็มสิบให้เท่าไหร่
อุ้ยให้แปดให้เก้า
อ๋อ ห้ามห้ามขมวดคิ้ว เดี๋ยวริ้วรอยมา
เช็ด